สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่138นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รายการแรกครับเป็นสมเด็จนะครับนี่ครับ สมเด็จเก่านะครับ มีรอยปาดด้านหลังนะครับ ที่สองก็เป็นสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับนี่ครับ สมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับนี่ครับ นี่นะครับเปิดบ้างครับด้านนี้ครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ300 บาทนะครับ <coughs> มารายการที่3ครับเป็น พระลีลาเม็ดขนุนนะครับนี่ครับ มีเล่ดอกมะขามนะครับนี่ครับ รายการที่4นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุด2521นะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ หลวงพ่อสุดนะครับปี21นะครับ2521นะครับ ผมเป็นเม็ดๆนะครับหน้าตาชัดเจนนะครับ จีวรคมชัดนะครับ300นะครับต่อไปหมายเลข5นะครับเป็นหลวงพ่อกลายนะครับวัดโพสีนะครับ เนื้ออันปากก้านะครับ ปี14นะครับ จีวรคมๆเลยครับดูผมนะครับ ตาเป็นเม็ดเลยนะครับ ตัวหนังสือ คมชัดเลยนะครับ หมายเลข6นะครับเป็น วัดปราสาทนะครับ เป็นสมเด็จวัดปราสาทครับมีด้านบนมีกระเทาะหน่อยนะครับ เป็นพระผงวัดปราสาทเลี่ยมเก่านะครับ ผสมผงวัดระฆังบางคมนะครับปี0กว่านะครับ สมเด็จวัดปราสาทนะครับ อันนี้เกตครับเป็นชินราชหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมครับมีแต่ใบด้านข้างนะครับ หลังเป็นนักกษัตริย์นะครับอันนี้ นี่จะเป็นปีจอนะครับเนี่ย เป็นชินราชหล่อโบราณหลังนักกษัตริย์นะครับเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับ โลหะเก่าๆนะครับอมแดงอมเขียวนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาเก่านะครับเนี่ย เป็นหล่อโบราณนะครับ มีแต่งตะไบด้านล่างนะครับหล่อโบราณนะครับแต่งตะไบหยาบๆนะครับเนี่ยครับ เก่านะครับ ต่อไปหมายเลข9นะครับเป็นพระธาตุพนมนะครับเหรียญพระธาตุพนมนะครับ เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะครับช่วยชาตินะครับนี่ครับ สภาพยังสวยอยู่ครับ รายการละ300 บาทนะครับ เหรียญพระธาตุพนมนะครับ ต่อไปหมายเลข10นะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับนี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาเนื้อทองผสมนะครับ มีรอยตะไบด้านล่างนะครับ หลวงพ่อทานะครับ หมายเลข10นะครับ มีรอยเนื้อเกินมีรอย เนื้อหลุดนะครับนี่ครับ หล่อโบราณนะครับ ต่อไปหมายเลข11นะครับ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะครับนี่ครับ แม่ชีบุญเรือนเนื้อ ใบลานนะครับนี่ครับเป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนเนื้อใบลานนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข12นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับ สภาพใช้นะครับวัดตากล้องนะครับ โลหะเก่าๆเลยครับ สภาพใช้นะครับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นหลวงพ่อคงนะครับ พระผงรูปเหมือนนั่งเสือหลวงพ่อคงวัดวังสับรถนะครับเนี่ยเป็นพระผงนะครับ ต่อไปหมายเลข14นะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อโบ้ยนะครับนี่ครับ เนื้อทองผสมเก่าๆแห้งๆซีดๆเลยนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับ เป็นรอยแต่งตะไบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แห้งๆซีดๆย่นๆเลยนะครับเนี่ย เลข15นะครับเป็น เหรียญหล่อครับหลวงพ่อลุ่งครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือครับนี่ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือครับนี่ครับรอแล้วก็ตัดช่อนะครับเนี่ยรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ หมายเลข16นะครับเป็น เหรียญหล่อเหมือนกันครับเป็นเหรียญหล่อคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยนะครับ หลวงพ่อน้อยนะครับ มีรอยเนื้อเกินมีรอยเนื้อหลุดนะครับนี่ครับหล่อโบราณนะครับต้องมีแต่งตะไบนะครับ ตะไบด้านข้างนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมแก้ทองครับออก เป็นสีทองเลยครับเนี่ย นี่ครับออกเป็นสีทองเลยครับเนี่ย ต่อไปหมายเลข17ครับเป็นพระปิตาครับ เป็นพระปิตาคุกลักด้านหลังเป็นยันนะครับเนี่ยครับ เนื้อผงนะครับ หมายเลข18นะครับเป็นพระปิตานะครับ เป็นยันอุนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ หมายเลข19ครับเป็นนางพญาครับ นางพญาเนื้อดินนะครับเนี่ยครับ มีรอยแร่ลบนะครับ20นะครับเป็น พระสันข้างเม็ดนะครับเนี่ย พระสันข้างเม็ดเนื้อดำนะครับเนี่ยครับ มีคราบดินคราบกุนะครับนะครับ21นะครับเป็น หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูนะครับเนี่ยครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ เลี่ยมชัยนะครับด้านหลังมีคล้ายๆพลอยนะครับ22ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับ รุ่นกายทิพย์นะครับ สภาพใช้นะครับนะครับพอสวยอยู่นะครับ สภาพใช้มาบ้างนะครับ ดูนะครับ23นะครับเป็น พระธาตุพนมนะครับ เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะครับเป็นเหรียญหลังแบบนะครับ พระธาตุพนมนะครับ24นะครับเป็นเหรียญหล่อ เนื้อทองผสมครับราหูนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับเป็นราหูพิมพ์สองหน้านะครับ25นะครับ นะครับตานะครับ ตาเก่านะครับนี่ครับ25นะครับนะครับ เป็นเนื้อทองผสมครับหล่อแบบโบราณนะครับ โลหะเก่าๆเลยนะครับเนี่ยครับ26ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวเนื้อทองผสมครับ หลวงพ่อสวงนะครับนะครับ วัดชีปะขาวเนื้อทองผสมนะครับ27นะครับเป็น รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเตียงนะครับวัดเขารูปช้างนะพิจิตรนะครับเนี่ย ก้นเป็นคล้ายๆนะครับคล้ายๆตัวอุนะครับ7นะครับพ่อเตียงนะครับ หล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเตียงนะครับ28เป็นเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับอยุธยาครับเนี่ย เป็นหูเชื่อมนะครับเนี่ยหูเชื่อมนะครับ 28นะครับหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับ29เป็นพระร่วงครับเป็นพระร่วงเนื้อชินนะครับเนี่ยครับ เนื้อชินเก่านะครับเนี่ยครับ หลังรางปืนนะครับ29นะครับ30นะครับเป็น ศิวลีหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หล่อโบราณมีหูในตัวนะครับเนี่ยครับศิวลีหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับเก่านะครับ สนใจนะครับ0849037676ครับโทรหรือทางไลน์เข้ามาเลยครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนค้นพระนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ